ครับสวัสดีครับ
แป๊บหนึ่งนะลูก
โอเคครับ
พร้อมแล้วบอกนะคะ ทุกคนพร้อมนะคะ พร้อมค่ะ อ่ะพร้อม3 2 1สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงาน
ครับ
CENTRAL SANRIO CHARACTERS FAIR
ครับก็
2025
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะ
เอาจริงๆตอนแรกอะตอนที่ได้รู้ว่าได้มารู้สึกดีใจมาก
อ่า เออใช่เพราะว่า คือเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้ว
ๆอ่า
อืม
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆที่แบบว่าจะได้เจอแบบสองมาสคอตที่เขาบินมาจากญี่ปุ่นเลย
ใช่เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เขาบินมาทำงานที่ไทยร่วมกัน
อืม ใช่
อืม แล้วเป็นไงคะเราเดินทัวร์แล้วเราชอบจุดไหนเป็นพิเศษบ้าง
เฮ้ย
อุ้ยคือเอาจริงๆชอบของเตี๋ยชอบสองฝั่งเลย
ชอบ อ่า
มันจะมีที่เป็นห้องคุโรมิกับห้องไมเมโลดี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามีอีกอันหนึ่งที่ชอบเหมือนกันคือฝั่งจิวเวลรี่ใช่แต่ว่ายังไม่แวะไปเดินดูเลยใชื
ห้องใช่ไหม อ ม่ ชอบไอติมครับ เพราะว่า <laughs> เพราะว่าได้กินด้วยใช่แล้วก็น่ารักดีแล้วก็มี
อ่า
photo booth น่ารักน่ารักด้วย
มี photo booth เราไปถ่าย photo booth กันมาด้วยนี่เป็นไงบ้าง
อ่าใช่มี photo booth
เออ ก็โอ้ยคือ รูปสุดท้ายที่เราถ่ายอ่ะตอนแรกผมจะตอนแรกทำท่าคุรุมิแบบเนี่ย
บังหน้าพี่ป๋อ
แต่ว่าแต่ว่า
<laughs>
<laughs> มันจะมีแบบตัวที่มันเข้ามาในกรอบอะไรเงี้ยเออบางพ่อดีได้
อืม ใช
อ๋อ
ก็จะได้
แล้วก็นอกจาก photo booth ก็จะมีที่ทำเป็น Griptok ด้วยครับ
ใช่
ใช่ครับ
อยู่
แล้วเห็นหรือยังแบบว่าเราเลือกทำมาเป็นไงบ้างคะ
อุ้ย
แลกกันทำนี่ใช่ไหม
เฮ้ย แลกกันทำใช่ครับ
ยังไม่เห็นเลยแต่ว่าเห็นเมื่อกี้เขาให้พี่ตะกันมาแล้ว
อ๋อใช่ <laughs> พวงกุญแจครับพวงกุญแจ
อ๋อ นี่ไงนี่ไงนี่ไงแพท
เออ ไหนไหน
อ๋อนี่ไง ชิบ
อา
อ่าไหน่โชว์ซิโชว์ซิ
อืม
อันนี้คือที่พี่ป๋อทำให้
อ๋อแลกกันทำด้วยนี่
อ่าอันนี้คือที่
ใช
ตีทำให้
่
โอ้ย
อยากรู้แบบว่าทำไมถึงเลือกกันให้กันแบบนี้แต่ละคนแบบเป็นยังไง
คือเอาจริงๆก็ของตีเลือกเพราะว่าเป็นให้มันเข้ากับสีเชือกตอนแรกก่อนว่าตีเลือกเป็นสีฟ้ามาแล้วก็อันนี้คือมีอยู่แล้วแล้วนอกนั้นก็คือเลือกให้เป็นแบบให้เข้ากับสีเชือกมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายเป็น
อ่า อืม อืม
cinnamon roll ที่พี่ป๋อชอบครับ
อ่าแล้วปอล่ะ
ใช่ครับ ก็ ส่วนของตี ก็รู้ว่าตีชอบอยู่แล้วครับชอบสีม่วงอืมก็แล้วก็นี่เออเป็น นี่ครับมีคุโรมิที่ตีชอบด้วย
อืม
อืมแล้ว เอาเป็นสีนี้หมดเลยเพราะว่า รู้สึกว่าเท่ดี
อ๋อแล้วก็อันนี้ด้วยเหรออันนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่อันนี้รู้สึกว่ามันเป็นดาวไงความหมายดี
อ่าก็จะมีดาวสีเหลืองดาวสี ฟ้า
อ่าใช่ครับ
น่ารักดีครับ ใช่ก็คืออันนี้คือถ้าใครช็อปครบ 2,500 บาทก็จะได้ทำเส้นสายห้อยโทรศัพท์หรือว่าพวงกุญแจแบบนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นรูป photo booth คือ 1,500 บาท
ใช่ครับ
อ่ะชวนแฟนๆหน่อยชวนแฟนๆสิ
อ่ะ
ครับสำหรับแฟนๆนะครับก็สามารถมาได้นะครับงานนี้ถึงวันที่ 15 ตุลาคมนี้ครับคืองานน่ารักมากๆเลยครับ
ครับผมแล้วก็อย่าง สามารถช็อปได้ แผนกซานริโอจนถึงวันที่
ครับ
2 พฤศจิกายนด้วย
ใช่ครับครับก็ยังไงฝากสตูดิโอด้วยนะครับ
ครับ
ไหนๆวันนี้มาคุโรมิกับ My Melody แล้วอยากให้เล่าหน่อยว่าแต่ละคนน่ะเหมือนยังไงบ้างกับ character ที่เรามา
ก็
หุย
เล่าให้กันเหรอครับหรือว่ายังไงนะครับ
ให้กันให้กัน
ให้กัน
ให้กันได้
ก็ เหมือนแบบ My Melody ที่รู้มาน่าจะเป็นทำขนม
อ่า
พี่ป๋อน่าจะชอบทำขนม
อืม
อืม
ที่จริงพี่ชอบกินขนม
ชอบกินขนม
แต่ว่าทำก็ได้
อ่า
อ่า
เออ
อ่า
แล้วก็ คุโรมิเนี่ยก็น่าจะแสบๆเหมือนตีเลยดื้อๆซน
หรอ
เออ
ๆซนจะตาย
นี่ขอแชร์สักเรื่องได้ไหมความแสบของเรา
เออ
โห คือตีแบบ
เอาจริงติไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่
หึ
ไม่ค่อยแสบเท่าไหร่นะแบบเชื่อฟัง
แต่ซน
พี่ป๋อ เออซน
ไม่ค่อยแสบแต่ซนแล้วกัน
ยังไงอะเขาทนยังไงสำหรับเรา
อ่า เขาแบบเขาชอบมาแกล้งให้เราตกใจอ่ะ
เออชอบแกล้งเราไปชอบแกล้งเขาเขาเลยบอกว่าเราซนแบบนี้มากกว่า
เออ แล้วก็ ช่วงนี้เบียวด้วยแต่ว่าไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าแต่ว่า
อ่า
เออ เบียวยังไงเนี่ย
ยังไงเราอะ
อ่ะ
เบียวดิ
เออ
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
เออ แล้วอย่างพี่ป๋อชอบทำขนมเราได้ชิมของพี่เขาบ้างหรือยัง
อุ้ยคือเอาจริงๆคืออยากกินนะแต่ว่าเขายังไม่ได้ทำให้เรากินเลยก็อยากกินอยากถ้ามีโอกาสก็อยากกินบ้างครับ
คือ
อ่า
อืม
บอกเขาบอกตาเขาแล้วบอกเขา
เออ ไว้ทำให้กินบ้างนะ จริงคือเห็นเขาบอกว่าเขาแบบเรียนทำขนมมาแบบทำนู่นทำนี่อยากกินบ้าง
อืม
ไม่คือตอนปีหนึ่งอะผมเรียนเชฟครับแต่ว่าแล้วก็เขา
อ่า
ตอนปีหนึ่งอะเป็นขนมเป็นเบเกอรี่ก็เลยทำได้ทำที่มหาลัย
อ่า
อ่า
แต่ว่าหลังจากนั้นไม่เคยทำเองเลย
เอางี้ในบ้านเรามีใครมีโอกาสได้ชิมฝีมือของ
อุ้ย
มีในบ้านผมมี คุณแม่ครับเอ้ยบ้านหมายถึงครับ
อ่า บ้านเราก่อนแล้วเดี๋ยวบ้านดูมันดีต่อ
<laughs>
อ๋อใช่มีคุณแม่กับพี่สาวครับ
อ่าแล้วบ้านดูมันดีอะค่ะ
ได้กินแล้ว บ้านดูมันดียังไม่มีใครได้ชิมเลย
คิดว่าใครจะได้ชิมเป็นคนแรกค่ะ
คนแรกเหรอ
นี่เป็นตี๋แล้วแหละ
หึ ยังไม่ทันพูดเลยติอยากชิมไหมล่ะ
เออ
อยากอยาก
เออ <laughs> โอเคครับก็อนาคต ไว้ถ้าทำ
จะทำใช่ไหมไปถ้าทำ
เดี๋ยวทำเดี๋ยวเอามาให้โอเค
ได้ครับได้
นี่ไงด้วงกับเธอถ่ายอยู่ก็เอาไปให้น้องกินในกองได้
เออจริงใช่ไหมค้รับด้วงกับเธอถ่ายอยู่นะทุกคน
โอ อ่า ถ้าด้วงกับเธอถ่ายอยู่แล้วมีเวลาทำ
อ่า
จะเอาไปทำให้เอ้ยเอาไปให้ใช่ไหม
ได้ แล้วถ้า
กล้องนับล้านอยู่ตรงนี้แล้วนะบอก
โอ้ยวงเล็บว่าถ้ามีเวลาทำ
เออเนี่ยดู คือ เขาเห็นหมดแล้ว
เอาสัญญาก่อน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  อ่ะสัญญากันสองคนน่ะ
อ้าวแล้วนี่คือ
ไม่แน่ใจอ่ะ
อ๋อไม่แน่ใจโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
ไม่ชัวร์
ก็ตั้งตารอไปก่อนนะ
โอ้ย ตั้งตารอไปก่อน
ได
อ่าพูดถึงด้วงกับเธอบ้างตอนนี้ถึงคิวเท่าไหร่แล้ว
้
โหด้วงกับเธอตอนนี้ พี่กันครับด้วงกับเธอตอนนี้ถึงคิว
สาม
13 เนาะ <laughs> 13ครับประมาณ 13ครับใช่เมื่อวาน
สิบสาม 13 บอกเลยว่าเลิกกองตอนเช้านี้เลย
เออ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ อ๋อแล้วเริ่มเมื่อคืนเริ่มเมื่อคืนอ๋อ
เรื่องเมื่อคืนแต่ว่าดึก ใช่
อ๋ออ๋อโทษครับโทษโทษโทษขอโทษครับ
อ่านะ <laughs> ไลฟ์แล้วนะ
อ่ะแต่เอาจริงคือเริ่มเมื่อคืนแต่ว่าเห็นเขาลงรูปตอนเช้าไงก็นึก
เออใช่
อ๋อก็มันดึกก็เลยมาตอนเช้า
ดึกดึกแล้วแบบดึกเลยใช่
อ่าแต่คือเอาจริงๆคือเริ่มเมื่อคืน
อืมก็ ใช่
อ่า
ก็ถ่ายเป็นยังไงใช่ไหมครับช่วงนี้กำลัง
ครับ
ดุเดือด
ดูเดือดคือ ผมว่าเราน่าจะถ่ายกันครบทุกรสแล้วแหละ
อุ้ยจริงครบทุกรสแล้วคืออีกนิดนึงเราจะตอนนี้พูดได้เต็มปากเลยว่าเกือบ เกือบเกือบ 30%ละ <laughs> เงียบทำไมช่วยกันหน่อย
ไม่แน่ใจประมาณอาจจะประมาณนั้น <laughs> อาจจะประมาณ30%
เดี๋ยวโดนห้องดำ เออประมาณ30%นะฮะ
บวกลบอืมใช่ครับ
บวกลบ
บรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้างเพราะว่าน่าจะมีแบบรุ่นเราเยอะมากเลยนะ
โห
โหบรรยากาศในกอง
บรรยากาศในกอง
เอาจริงอ่ะคือตอนเนี้ยเราคิวที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะเป็นตีกับพี่สองคน
ใช่คือคิวที่ผ่านมาจะเป็นตีกับพี่ป๋อสองคนเลยแบบว่าเลยจะงงๆนิดนึงครับแต่ว่าพอเป็นคิวมหาลัยปุ๊บแล้วแบบมีเพื่อนๆอะไรเงี้ยเราก็จะสนุกสนานร่าเริงขึ้นมาเพราะว่าเป็นแบบเพื่อนๆวัยเดียวกัน
อืม ใช่ อืม เป็นแบบเป็นแกงแกงกันเดียวกันใช่ครับ
เป็นแก๊งๆเดียวกัน
อ่ะคิดว่าตัวละครที่เราเล่นน่ะน่าสนใจยังไง ที่แบบว่า present ได้ present ได้
อืม
น่ารักนะ
แฟนๆดูแล้วจะรู้สึกยังไง
เออเขาเป็นคนแบบลูกหมาเป็นแบบ
อืม
พระเอกกินแฟก
อ่าเหมือนตีเลย
เออแบบว่า
เหมือนหมา
รักเดียวเธอรักเดียวใจเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
เออ
<laughs> ตัวละคร
ตัวละครไงตัวละครยังไม่ได้พูดอะไรเลย
อ่า ครับ <laughs> ก็ ของฉินอาจจะเป็น
<laughs>
คนที่ แสดงออก ไม่ค่อยเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกทางความรู้สึกละกัน
อ่า
แล้วก็เป็นคนที่มี ภูมิหลัง
ภูมิหลังมี
background
background
ของตัวเอง
ใช่
ที่แฟนๆต้องร่วมค้นหากัน
ใช่ครับ ใช่ก็มาค้นหากันครับตอน
ใช่
on ว่า background ของฉินเป็นยังไง
อืม กลัวมากตอนเนี้ยคือเราพูดได้แบบ
อ่า
นิดนึงเดี๋ยวแบบห้องดำ
ค่ะ
calling
ใช่ครับอาจจะประมาณนี้ในตัวละครครับเออ
อ่า
วันแรกที่ถ่าย pilot จนถึงวันเนี้ยมันมีไฟมากขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆไหมคะในการทำงาน
โหคือทุกครั้งที่เรา
โห
search keyword ใน X อะครับมันจะเป็นแบบว่าเตี๋ยจะชอบ search แบบว่าด้วงกับเธออะไรเงี้ยแบบก็จะมีคนพิมพ์มาตลอดเลยว่าแบบเฮ้ยเพิ่งได้ดู
อืมอืม
pilot ด้วงกับเธออะไรเงี้ยแบบอยากดูตอน on แล้วแบบว่าทั้งนี้มันผ่านมานานมากก็เลยแบบว่ารู้สึกแบบทำให้เรามีความ fighting มากขึ้นอะไรเงี้ยเออ
อืม เอาจริงคือทุกครั้งที่เราเห็นอย่างนั้นอะมันใจฟูนะ
ใช่มันแบบ
รู้สึกว่าแบบ คน
เออ
คนรอดูแบบซีรีส์ของเราแล้วก็
ใช่
แบบ มีแรงที่เราจะทำตั้งใจทำงาน
อืม
ใช่ครับ
คิดว่าตอนเนี้ยให้คะแนนกันและกันให้เท่าไหร่ ตั้งแต่เปิดกล้องจนถึงวันเนี้ย
ในด้านแบบ
ในด้านการแสดงในด้านอะไรอย่างเงี้ยอะ
อ๋อในด้านการแสดงคือเตี๋ยให้ถ้านับไปคะแนนอาจจะยากแต่ว่าคือให้พี่ปอแบบต้นๆอยู่แล้วเพราะว่าตี๋รู้สึกว่าแบบพี่ปอแบบ ทำการบ้านและเก่งพอสมควร
อืมขอบคุณครับ <laughs> ของตีก็ ด้วยความเป็นด้วงด้วยด้วยความเป็นตีด้วยเอาจริงแบบ ด้วงเหมือนตีมากนะผมว่าแต่ว่า
เออคล้ายคล้าย
อืมใช่คล้ายคล้ายๆเลยแต่ว่าสิ่งที่ยากคือ energy แล้วกัน
อ่า
เพราะว่าตีอะเหมือนแต่ ด้วยการที่ keep energy แบบให้สูงขนาดนั้นไว้ตลอดทั้งวันอะ
จริงจริงจริง
เออมันอาจจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากแต่ว่าตีก็ยังทำได้อยู่ครับก็เก่งมาก
อืม ใช่
มีแบบให้กำลังใจกันไหมเวลาแบบ
มีครับ
ซีนไหนที่มันแบบยากต้องผ่านไปให้ได้
คือถ้าเป็นซีนไหนที่มันเป็นแบบเกี่ยวกับดราม่ามากๆหรือว่าอะไรที่มันต้องใช้อารมณ์มากๆอะไรเงี้ยเราก็จะจูนกันก่อนเข้าเซตด้วยแล้วพอ
อืม
เสร็จซีนนั้นปุ๊บเราก็จะแบบเออไปชมกันว่าแบบเออพี่แบบเก่งมากเลยแบบว่าขอบคุณมากอะไรเงี้ยใช่
เก่งมาก ใช่เอาจริงก็ บ่อยเป็นสิ่งที่เราทำกันตลอด
ใช่เป็นสิ่งที่แบบ เราต้องแบบว่า ให้กำลังใจเขาตลอดอะไรเงี้ยใช่
อืม
มันทำให้เราคิดได้จริงไหมการที่แบบว่าเขามาบอกเราแบบเฮ้ยซีนนี้มันยาก
มันช่วยได้เยอะนะครับผมว่าเพราะว่ามันรู้สึกว่าเราแบบ เหมือนเราเวลาเราตั้งสติมากๆอะไรเงี้ยเราก็อาจจะแบบ
อืม
ยังไงอะอาจจะเครียดบางครั้งอะไรเงี้ย
ใช่บางทีเราเครียดแบบเราตึงมากอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าเราก็เลยแบบไปให้กำลังใจเขาว่าเอ้ยแบบไม่ต้องเครียดเกินไปนะแบบว่า
อืม
พยายามแบบให้เต็มที่ที่สุดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่บางแบบในบางไหนซีนไหนยากๆก็เลยบอกว่าเออเออตีแบบทำได้นะอะไรนู่นนี่อะไรเงี้ย อืมประมาณก็ประมาณนี้
ก็เหมือนกันใช่ไหมให้กำลังใจกัน
เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะ
คิดว่าแบบว่าอยากให้แฟนๆได้รอติดตามชมเรื่องนี้กันหน่อยเราถือค้างตลอดแล้วนะรู้ยัง
<laughs>
<laughs> เออ อ่ะอยากให้แฟนๆแบบว่าเขาคาดหวังเนี่ยเขาจะได้ดูอะไรกับเรื่องนี้
ครับ โห รู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ มีหลากหลายอารมณ์มากๆแล้วก็น่าจะเป็น
อืม
น่าจะดูแล้วเพลินอยู่
ก็
อืม
บอกเลยว่าน่าจะถ้าตอนออนนี้น่าจะเข้มข้นอยู่พอสมควรแล้วก็แบบว่าเป็นแบบก็จะมีทั้งรสชาติที่เป็นแบบเอ้ยดราม่านิดนึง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 แล้วก็จะมีความสนุกสนานน่ารักขี้เล่นอะไรอย่างงี้ก็มีบ้างครับใช่ทุกคนก็รอติดตามด้วยนะครับผมด้วงกับเธอ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ ครับก็ฝากด้วงกับเธอด้วยนะครับทุกคน
ฝากด้วยนะครับ
เหมือนแฟนๆจะรอเชียร์มากเพราะว่าแบบพี่เห็นแท็กแบบขึ้นตลอดเวลาเลยอ่ะคิว1คิว2
อ๋อใช่ครับคือเวลาแต่ละคิวที่เราลงอะไรไปเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าแฟนๆมาให้กำลังใจในคิวเยอะมากเลยเป็น
ใช่ครับ
ที่จริงเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่แบบเราได้มากๆในแต่ละวัน
อ่า คือเราพยายามอ่านคอมเมนต์ด้านใต้อะไรเงี้ยเออแบบว่าคือของตีที่ได้เจอบ่อยๆสู้ๆนะครับลูกด้วงอะไรเงี้ยสู้ๆนะคุณฉินอะไรอย่างงี้เออ
เออ อ่าใช่ใช่ ประมาณนี้
เออ
อีกเรื่องหนึ่ง next ใช่ไหมที่เขาบอกว่าจะมีเพลงใหม่
อ่า
อ่าใช่ครับ Dex นะครับใกล้จะ ไม่ใช่จ่อยใกล้ปล่อยจะ <laughs> ใกล้จะปล่อยเพลงสองแล้ว
ใกล้จะปล่อยแล้วเพลงสอง
ใช่ครับก็ฝาก เด็กเพลงสองนะครับคือเรากำลังเตรียมตัวกันอยู่
เป็นแบบอะไรใหม่ๆสำหรับ Dex มาก
อืม
แล้วบอกเลยว่าทุกคนรอติดตามก่อนที่จะเป็น MV ต้อง VTR ใช่ไหม
มี VTR ก่อน
VTR ก่อนบอกเลยว่า
ใช่
ดีอ่ะ
ดูแล้วเหรอเดี๋ยว
ดี ยังไม่ดู
พี่ยังไม่ได้ดูเลย
เออเป็นมุมใหม่ๆ
ใช่ ทุกคนจะเห็นมุมใหม่ของแต่ละคนมากขึ้น
ใช่ บอกเลยว่าตี๋ชอบ VTR อันนี้มาก จริง
<laughs> ดูแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ดูแต่ว่าตอนถ่ายชอบใช่ไหมเออ
ตอนถ่ายอะชอบดูเป็น mood ตี๋ดี
อ่าครับ
คิดว่าเราได้อะไรใหม่ๆจากการมาอยู่ตรงนี้ไหมเดส ประสบการณ์ใหม่ๆ
อะไรใหม่ๆหรอ
อะไรใหม่
ผมว่าผมได้กลับมาทำสิ่งที่ชอบแล้วกันครับเพราะว่าผมแบบ คิดถึง stage มากๆเพราะว่า
อ่า
stage เป็นสิ่งที่แบบ
<coughs>
เติมไฟของผมมากๆเลยในแต่ละครั้งที่ขึ้น
ๆ
อืม
มันเติม
อืม
ใช่
ไฟให้เรายังไงหมายถึงว่าแบบมองลงมาแล้วเห็นแบบ react จากแฟนๆแล้วมันแบบ feel นั้น
ใช่ครับคือที่จริงเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วชอบเต้นอยู่แล้วแล้วพอมา ได้โชว์ให้แฟนๆทุกคนดูแล้วแบบเขาดู enjoy แบบเราเรามีไฟในการทำงานมากๆแบบอยากทำทุกอย่างให้ออกมาดี
อ่ะอย่างตีตียังไงครับ
ครับ ก็น่าจะคล้ายๆกันครับเขาได้กลับมาเติมไฟใช่ไหมตีก็ได้เริ่มทำสิ่งที่ชอบได้ร้องได้เต้นอะไรอย่างเงี้ยได้แบบว่าชอบมากเลยเวลาที่แบบแฟนๆได้ร้องเพลงแบบ
อ่า
Here we go Here we go
อ่
อ่
อะไรอย่างเงี้ยแบบ
า
า
cheer up ไปด้วยกันเออ
<laughs>
อ่าฮะแต่เพลงใหม่ที่จะปล่อยอ่ะจะได้มี feel นี้ไหมหรือจะแบบยังไงนะ
อุ้ย
จะได้เต้นหรือเปล่า
เออ
หรือจะได้ร้องเฉย
อุ้ย
อุ้ย
แต่บอกเลยนะว่าเพลงนี้คือเต้นเยอะกว่าเพลงที่แล้วอีก
อืม
ๆอืมแต่
เออ
เต้นเต้นตรงไหน
ว่า
body บน
เป็นในใจวะ
body บนหรือเปล่าขยับอย่างเงี้ยเฉย
บอ คือน่าจะทั้งตัวเลย
อ่านะ
จริงๆอันนี้เรื่องจริงแบบว่า
ฮะ
warm รอเลยแบบว่าทั้งมี isolation ตั้งแต่ข้อนิ้วยันแบบ
ๆยัน
ยัน
ลำไส้เลย
ปลายเท้าเลยเหรอ
เอวยันอะไรเลยจริง
เออ เพราะว่าอันนี้คือไม่ได้ ฮิปฮอปแล้ว
ไม่ได้ฮิปฮอปแล้ว
อันนี้เป็น feel แบบ contemp
เป็น ใช่เป็น feel contem เป็นแบบว่าเพลง feel แบบ ล่องลอยในอากาศ
แบบ
อ่า
ค่อยๆไปค่อยๆไป
R&B ด้วยใช่เก็บทุกโน้ตเลย
อ่า
ตอนเต้น
เอาละ
เออ
อืม
แต่ถ้าปล่อยออกมาไม่ได้เต้นล่ะ
อืม เต้นในใจเต้นในใจ
ถ้าปล่อยออกมาไม่ได้เต้นเหรอครับ ยังไงเต๋
ถ้าปล่อย
ทำโทษตี๋ๆเลย
ได้ได้ได้ถ้
อ่า
เออ
าปล่อยมาไม่ได้เต้นนี้เดี๋ยวตีปั่นจิ้งหรีด10 ทีลง
อ่านะ
story IG เลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่พอ
ไม่พอด้วย
พอเถอะ
อ่ะพี่ขอตั้งพี่ตอบอยาก
<laughs> พอเถอะ
พี่ป๋อตั้งเอออยากให้น้องทำอะไรถ้าไม่ได้เต้น
จะให้ทำอะไรถ้าน้อง
ขอวิดพื้นสัก100 ทีลง
โอ้โห
เอาละ
ได้
ได้
เอา
ป่ะเต๋
ได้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 
digital footprint นะ
ได้เลยได้
มีไลฟ์ด้วยนะ
มันแต่ว่ามัน ได้ได้มันเต้นอยู่แล้วไง
อ่
เสียงเบาๆลง
เออ
า
นะเสียงเบาๆลงนะ
<laughs> ได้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 
ครับ
อ่ะถ้าให้ spoil ดีกว่าสีหน้าเวลาฟังมันเป็นยังไงนะ
โห
เอาแบบ
แจ่มใสอ้าว
spoil แบบจริงๆใช่ปะ
เออ
จริงๆ
จริง
อ่ะแล้วแต่เลยแล้วแต่
spoil จริงจัง
ก็พอเราได้ยินเพลงนี้ปุ๊บเรารู้สึกเหมือนเรา ได้เจอคนที่ชอบ
เอ้ย
เราจะเขินยิ้มปลื้มปิ่มเลย จริงจริงๆนะฮะจริงๆทำไมหน้าทุกคนดูแบบไม่เชื่อเลยคือจริงๆคือเราพอเราได้ยินเพลงนี้ปุ๊บเนี่ย
อืม
เราจะได้รู้สึกแบบโอ้ยิ้มเลย
ยิ้มยังไง ครับก็ หูยากอ่ะ spoil อ่ะ
อืม
ก็ประมาณตีแล้วกันยิ้ม
<laughs>
เราอาจจะยิ้มหรือเราอาจจะร้องไห้หรือเราอาจจะแบบมันเลยก็ได้
ใช่ใช่ใช่จริงจริงจริง
เราไม่เหิมหรอเดี๋ยวบอกเต้นไง
ครับ
อ่า
อุ้ย
คือ
เต้นจริงๆเพลงสองเต้นจริงๆเต้นไปยิ้ม
เต้นไปยิ้มไป
เต้นไปยิ้มไป
ไป ฮะ อะไรอ่ะ
เปล่าเปล่าเปล่าเต้นไปยิ้มไปแน่นอนครับเออ
อืม ใช่ก็ฝากด้วยนะครับซิงเกิลสองของ Dex บอกเลยว่าทุกคนน่าจะชอบเพราะเต้นเยอะมากจริงๆอันนี้พูดจริงๆนะพูดจริง
ใช่ครับ เต๋
ทุกคนเชื่อ
นี่ ไม่มีใครเชื่อเลยเหรอทำไมไม่มีใครเชื่อ
ครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับก็สำหรับ Dex ก็ฝากซิงเกิล2ของ Dex ด้วยนะครับ
โอเคค่ะอ่ะสุดท้ายจะฝากรวมๆเลยติดตามผลงานเราที่ไหนอะไรยังไงบ้างทั้งเด็กทั้งตีผอเลย
อ่า
ครับก็ฝากติดตามผลงานพวกเรานะครับได้ที่ทาง
X ดูมันดิ
ใช่ครับ
IG ดูมันดินะครับผม
แล้วก็ทาง ทุก แพลตฟอร์มของ Dex เลยแล้วก็
ใช่ทุกแพลตฟอร์มของ Dex
ทาง
IG ส่วนตัว
ส่วนตัวด้วย
X ส่วนตัวนะครับผมปอสุภการกับ
แล้วก็
TWNPICH ครับผม
ครับ
ขอละ
ฮะ
ขอบอกดิ
ฮะ
ไอจีพี่ปอ
บอกของพี่ปอ
เออแล้วของพี่สะกดยังไง
PORSUPPARN KARN
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
PORSUPPAKARN
ใช่เหรอ
ถูกไหมน่ะถูกไหม
จำไม่ได้อะ
อ้าว
เอา
เช็คค่ะเช็ค
ถูกแล้วใช่ป่ะ
ไอจีสะกดไอจีบอกไม่ถูก
นั่นแหละฮะทุกคนถ้าเข้า IG ติก็เจอ IG พี่ป๋อนั่นแหละเออ
เฮ้ย ถูกแล้ว พี่ล้อเล่นเฉย
เฮ้ยใจหายใจคว่ำหมด
โอเคหมดแล้วครับ
ๆครับ
อ่าครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปครับกล้องไหนเรียกน้องเลยครับ น้องขยับยืนข้างบนเลยลูกยืน
อ๋อ
อีกขั้นหนึ่งพี่บอกอีกขั้นหนึ่ง หนูขยับเข้าไปหลังดาวเลยลูก โอเค โชว์หน้าน้องหน่อยเอาน้องออกมาโชว์หน่อย เอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีก
เอาตัวใหญ่ได้ไหม
เอาตัวเล็กเอาตัวเล็กก่อนแล้วก็เดี๋ยวตัวใหญ่ค่อยเข้าก็ได้ ตัวเล็กก่อน เรียกนะครับตรงกลางก่อนตรงกลางก่อนตีปอตรงกลางก่อนนะครับ
ขอกล้องนี้ด้วยค่ะขอกล้องนี้นะคะ1 2 3 1 2 3
ฝั่งนู้นครับ อ่ะฝั่งนู้นฝั่งนู้นอ่ะไล่ไปฝั่งนู้น อ่ะตีปอมาฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้นะหนึ่งสองสาม โอเค ฝั่งนี้ด้วยลูก
พี่ขอท่าคุโรมิกับไมเมได้ไหม
ท่าคุโรมิท่าไมเม
อ่า เออโอเคครับ
อ่ะเอาตุ๊กตาเข้าไหมอ่ะกล่องกล้องนู้นก่อน อ่ะตรงกลาง
มาแล้ว ได้ได้ได้ โอเค
ตรงกลางก่อนนะครับ เปลี่ยนท่าหน่อย
อ่า
อ่ะตรงกลางเรียบร้อยยังคะ อ่ะตรงเดียวมือลูก ฝั่งขวาลูกฝั่งขวาหนู ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ขวาน้อง อ่ะฝั่งขวาเนาะ อ่ะ ฝั่งนู้นหมดยังคะฝั่งนู้นหมดยัง อ่ะฝั่งซ้ายครับ
จะตก
เอาอุ้มดีๆก่อนอุ้มดีๆอ่ะ
ขอวิดีโอ พี่ขอวิดีโอหน่อยครับบอกไว้บอกมือหน่อย
ข้างหลังได้ยัง
ตีขอวิดีโอครับบอกไว้บอกมือครับ
อ่า ได้
ขอบคุณครับ
กล้องนี้นะ อ่ะ เอากล้องนู้นก่อนเอากล้องนู้นฝั่งนู้นก่อนตีบอกกับฝั่งนู้นมือถือลูก อ่ะตีปอมาวิดีโอนะครับหนึ่งอินเสิร์ตนะครับหนึ่งสองสามเล่นกับน้องได้นะ เฮ้ยบังสีหมด ขอบังสีหมดเลย เดี๋ยวเอาบังหน้าหน่อยบังหน้าเอาบังหน้าแล้ว